สวัสดีครับพบกับรายการ เอ เค แล้วก็พบกับผมนะครับทะเลวันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมนะครับ พกเซตเฮ้ยไม่ใช่นะครับพกอีเฮ้ยไม่ใช่ นะครับพกอะไรวะ เราจะไม่ได้ก็เรียกซื้อเยอะๆแล้วกันนะครับ พี อี นะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบ
เอานมไปด้วย
เอ็ด จุดศูนย์ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บนะครับ แป๊บนะครับ โอเคกลับมากันต่อ แล้วเมื่อกี้ผมไปทำธุระมาครับอ้อ ก็ถามว่าทำไมผมต้องมาเล่นเกมโทรศัพท์เหรอ ก็คือแบบว่า ก็ปิดมันเปิดเทอมแล้วไงเออก็ไม่ค่อยมีเวลา cast เกม ในคอมมากเท่าไหร่ครับก็ถ้าจะ cast ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์เพราะผมบอกว่าผมใช้คอมแม่ผมนะครับและคอมแม่ผมอะคอมเจือของโรงเรียนแม่ผมเออคราวนี้พอ เปิดเทอมแล้วก็ต้องเอาไปคืนที่โรงเรียนถ้าจะเล่นก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ นะครับแต่ โอกาสที่คุณจะเจอได้มากที่สุดก็คือเสาร์นะครับ ก็ ซีรีส์นู่นนี่นั่นก็อาจจะยกเลิกอาจจะไป cast เกมนู่นนี่นั่นเรื่อยๆนะครับโอเค งั้นวันนี้เราจะมาเริ่มเล่นเกม Minecraft พี อี เป็นซีรีส์ใหม่การเอาตัวรอดนะครับเออจะมัวรอช้าอยู่ทำไม เรามาเริ่มสร้างโลกกันเลย เนี่ย เอา ตัว รู้สึกว่า วันท่านนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ เริ่มกันเลย โอเคไหมครับ พี อี ศูนย์จุดสิบเอ็ดจุดศูนย์ ก็จะอัปเดต เออเยอะอยู่เนาะ มีการตกปลาด้วยเออ แล้วก็การทำนี้สมจริงกว่าไหมครับ เอส พี อีก นะครับ ก็อันนี้ไม่ไม่ขออัดนานแล้วกันโอ้ยแหลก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  แหลก นี่เราจะมาเริ่มตัดต้นไม้นะครับ โอ้ยแหลกแหลกแหลก เดี๋ยวแป๊บ รู้สึกว่าทำอย่างนี้ผมไม่ค่อยถนัด มันต้องมีการกระตุ้น กระตุ้น เออดีดีดีกระตุ้นกู อืม โอเค แล้วก็มาเริ่มตัดกัน บังคับแบบนี้บางคนก็บอกว่าบังคับยากแต่สำหรับผมว่าบังคับง่าย มันก็ยากกว่าแบบก่อนก็คือ แต่ว่าเออเออนี่ไปแตะที่ไหนก็ได้มันเหมือนกับบังคับ ผมจะทำให้เหมือนกับ Minecraft ใน พี ซี มากที่สุดนะครับอ่า ก็บางคนก็ได้ดู คลิปที่ผมเอออัด ในเซิร์ฟเซิร์ฟหนึ่งครับ ซึ่งผมก็ลบออกไปแล้วบางคนถามว่าทำไมเพราะว่าถ้าใครแบบดูอะ จนถึงตอนจบอะเออก่อนที่มันจะจบมันจะค้างอะ ตอนนี้มันจะจบสักสิบนาทีมันจะค้างไม่ถึงหรอกสักสามสี่ห้านะ โอเค โอเค โอ้โห โชคดีมากครับ คุณมาเจอถ่านหินเลยครับ ซึ่งถ่านหินนี้จำเป็นต่อเรามาก เราต้องเออขุดครับ ไม่ขุดไม่ได้ครับถ่านหิน เออ การเอาตัวรอดที่นี่ก็จะเหมือนกับการเอาตัวรอดเลยใน Minecraft เอส พี ไม่ใช่สิ Minecraft ธรรมดา เออ ผมไม่ค่อยเล่น Minecraft เอส พี แล้วล่ะ เพราะผมมี ไอ ดี แท้แล้ว มือสองด้วย เออ ขุดแค่นี้พอครับ เดี๋ยวบ้านนี้จะไม่ขอสร้างบ้านในหลุมนะ เราจะสร้างบ้าน ข้างบนเลย โอ้ยแหลกแหลกแหลก ไม่ใช่แหลกสิค้างเลย อื้อหือดีมาก ไม่เอา โอเค แล้วก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆครับ ตอนแรกเราก็ยังไม่ต้องไปสนใจต้นไม้ครับ ก็คือ Minecraft เวอร์ชันนี้รู้สึกว่ามันจะอัปเดตแบบโลกไม่มีขีดจำกัดมั้ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมบินไปหรือนานมากนะ ไม่ไม่เห็นขีดจำกัดของโลก หรือว่ามีน่าจะมีนะครับ แต่ว่ามันอยู่ไกล มันจะอยู่ไกลกว่าเดิม แล้วก็ไม่ต้องไปเป็นห่วงเรื่องต้นไม้นะครับ โอเค แล้วคราวนี้ก็คือ เออ quest ของซีรีส์นี้คืออะไร อย่างแรกสร้าง spawn monster จำช่วยผมด้วยนะ สร้าง spawn monster สองก็หา เออ ว่าโลกสิ้นสุดแค่ไหน สาม สร้างบ้านอย่างน้อยสองหลัง สี่ บ้านหนึ่งในนั้นต้อง เออ เป็นบ้านสามชั้น แล้วก็เน้น ความสวยงามแล้วก็การใช้งาน ก็คือต้องทั้งสวยงามแล้วก็ใช้ งานได้ดีครับ เช่น แบบสวยงามน่ะก็คือเอาบ้านน้อยๆเพราะมันดูสวยงาม แต่ไม่ค่อยเน้นการใช้งาน ส่วนไอ้ที่เน้นการใช้งานก็คือบ้าน กว้างแต่ไม่ค่อยสวย ก็เอาควร ก็คือ quest ที่สี่นี่ก็คือ ให้ทั้งสวยก็เน้นการใช้งานก็คือทั้งกว้างก็สวยซึ่งก็ต้องตกเราต้องตกแต่งด้วยนะ อ่ะโอ้ย แบบนี้แบบนี้มันไม่ค่อยดีเหมือนกันครับ ปรับ ปรับอยู่นั่นแหละ โอ้ no no อย่างนี้ไม่ดี โอ้ no no ตัดไม้ไปเรื่อยๆครับจนกว่า จะมืด เอ๊ะกดมันก็ไม่ไปเว้ย การตัดแบบนี้ไม่ค่อยถนัด แต่มันก็เป็นหนทางหนึ่งจากการที่แบบเราตัดคราวนี้หน้าจอมันก็หันไปทางอื่น แต่แบบนี้กดแล้วมันไม่ตีอ่ะ เออเผื่อไปตี monster อ่ะ ตีซอมบี้ ตี skeleton ตี creeper อ่ะ ก็เราเหลือน้อยอ่ะ ถ้าตีตอนนั้นจะ เออยังมีชีวิตอยู่ แต่ถ้าเรากดแล้วไม่ตีอ่ะ เออ นั่นก็ซวยนะครับ ช่วยซวยอีกแบบหนึ่ง พูดเร็วจริง รู้สึกว่ามันจะ เพิ่มหญ้ามาด้วยนะ ถ้าใครสังเกต แต่ว่าการไป Nether ก็เหมือนเดิมครับ ไม่เปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ไป Nether สิ เหมือนกับว่าไอ้เครื่องมันบอกว่าเป็นประตูนะว่ะ แต่ผมเห็นว่ามันเป็นเครื่องที่ใช้ช่างใช้สร้างเออปราสาท Nether ขึ้นมา โอ้ยแหลกมากกว่า แล้วก็ว้าปราสาท Nether มา มันก็ไม่ค่อยเหมือนกับปราสาท Nether เท่าไหร่นะครับ เอาตามตรง ที่ผมเห็น พวกซอมบี้โหดไม่โหด แต่ก็มีทางแก้ ทางแก้คืออะไร ไม่บอก แต่ทางแก้นั้นง่ายมาก เดี๋ยว ถ้าคลิปไหนผมได้เออบล็อกทองสี่บล็อก แล้วก็เออสร้างเครื่องไป Nether ได้ก็ นะ ไม่ใช่เครื่องไปสิเครื่องสร้างเออมันจะว่าเครื่องสร้างปราสาท Nether จำลองนะครับ เออเดี๋ยวผมก็จะมาบอกทางแก้ดู ทางแก้นี้อาจจะใช้ได้ก็ได้นะครับ แต่ผมว่าใช้ไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าผมก็ยังไม่ทดลองครับนี่อันนี้ผมในคิดในแง่ทฤษฎีนะครับอู้ ทำไมมันมาแบบนี้เร็วจัง เฮ้ย ก็รู้สึกว่าธรรมชาติเออ ที่ที่ผมเกิดนี้มันจะหลากหลายแล้วก็ไม่ค่อยน่าอยู่นะครับ ก็คือถ้ามองไปตรงนู้นอ่ะอู้เขียวขจีพอมาทางนี้ น้ำเน่า นะครับ ช่างหัวมัน โอเคแล้วก็มาตัดไม้กันต่อ ก็ไม่ต้องน้องเนยรักโลกน้องเนยรักโลกไม่ต้องรักโลกครับ โลกในไมน์คราฟไม่มีการร้อนครับยกเว้นเออ <coughs> ยกเว้นเครื่องเราจะร้อนนะครับโอเคอันนี้ผมจะเอาแค่คืนแรกนะครับเพราะว่าไม่อยากอัดนานเดี๋ยว พื้นที่มันเออไม่มีนะครับแต่ถ้าสมมติว่าคุณดูไปคราวนี้คลิปมันถูก แบบว่า แบบผมก็ว่า งั้นเราจะไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นอะไรประมาณนี้คราวนี้คลิปมันก็ถูกตัดแบบว่าเป็นตอนจบเลยก็คือ ไม่สิสมมติว่าผมว่างั้นเราจะไปสร้างบ้านคราวนี้คลิปมันก็หมดแล้วอะก็คือตอนนั้นก็เอ้ยตรงนั้นก็คือพื้นที่อาจจะไม่พอนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับก็คือโทรศัพท์ผมเพื่อนๆน้อยอยู่แล้วไง จะมืดแล้วจะมืดแล้ว ไหวจะมืด อ๋อแล้วโต๊ะครับตูล่ะ โอเค ทำอย่างนี้ซอมบี้มันมาไม่ได้หรอกครับยกเว้นจะเป็นซอมบี้จิ๋ว อ่าแล้วก็จะสร้างทอส โอเค แล้วก็จะสร้างบ้านใต้ดินก่อนแล้วกันนะ ตอนแรกก็ไม่กะว่าจะสร้างบ้านใต้ดินหรอกครับก็มัน สถานการณ์บังคับครับ อุ้ยแหลกแหลกแหลก โอเค ผมไม่อุดทางนั้นก็คือดูว่ามันตอนเช้าหรือยังนะครับ ซอมบี้ไม่มีทางมาครับยกเว้นมันจะเป็นซอมบี้จิ๋วบอกแล้ว โอเคแหลกแหลกแหลก ซอมบี้ข้าได้ยินเสียงเจ้านะ ข้ารู้เจ้าอยู่แถวนี้ หัว หัวเออ อุปกรณ์สามอย่างนี้ไม่ควรพลาดครับไม่สี่อย่างสี่มีอย่างหนึ่ง หัวโอเค ก็เนี่ยในไมน์คราฟธรรมดามีแค่สามอย่างเพราะว่าอย่างเนี้ยมันมันไม่มีนะ แต่ในไมน์คราฟพีอ่ะมันมีก็ ไม่เป็นไรครับ เราจะมาเก็บของที่ไม่จำเป็น นะครับ ความจริงไม้นี่พอที่จะสร้างบ้านได้เลยนะ เดี๋ยว part หน้าจะไปการ เออไม่ใช่จะเป็นการสร้างบ้านนะครับ โอเค โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่ดี ไปดีกว่า ชิบหาย ชิบหายวายวิบวายวับ โอเคไปชิปไปชิปเอาชิป ไปชิปหาย ฮาทิตเพิ่งเจอ ตาเซอร์ รู้สึกว่าจะไปครับ หนึ่งจุดแปด จะมีในในบังคับของไทยอาจจะมีมอดหนึ่งที่ทำให้หินพวกนี้มีประโยชน์ก็คือสร้างโต๊ะคราฟได้สร้าง พวกอีเตอร์อะไรได้นะครับมันมีอยู่แล้วว่าได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์วันนั้นให้ด้วยแล้วกันนะครับเผื่อใครอยากจะดาวน์โหลดใน Minecraft หนึ่งจุดแปด ของ เอ่อ Minecraft เอ่อของ พี ซี นะครับไม่ใช่ของ เอส พี เอส พี ไม่มี หนึ่งจุดแปด นะครับ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ทุย ของเออ พี ซี นะครับไม่ได้ในเออ Android เนี่ย ไม่ได้ของ Android ครับใน พี ซี จบ พูดก็ไม่ค่อยดีเว้ย ก็ไม่เป็นไรเราก็มาขุดเหมืองกันต่อเรามาขุดเหมืองกันต่อ เรามาขุดเหมืองกันต่อ เออไม่ทิ้งลิงก์ให้ดีกว่าแค่พูดเลยขี้เกียจทิ้งลิงก์ให้โอเคขี้เกียจหาเว็บด้วยซ้ำแต่มีนะใครไม่ใช่มีนะก็แบบถ้าจะเล่นแบบเซิร์ฟก็ อาจจะขออนุญาตท่านผู้ชมเอาฟอนต์นั้นมาลงด้วยก็ได้นะครับเพราะว่าหินพวกนี้ก็ค่อนข้างจะเจอบ่อยนะครับ ใน Minecraft ใน พี ซี นะครับ โอเคเราก็มาได้ขยายบ้านของเราค่ะ โอ้ถ่านหินชอบชอบ เพิ่งมาร้องตอนนี้เนี่ยนะทั้งที่เจอตั้งนานแล้ว เราจะมาขุดถ่านหิน ถ่านหินถ่านหินว่ะ กดแป๊บ โอ้ เราจะมาขุดถ่านหิน โอเค บ้านเรา เป็นบ้านที่ดีจริงๆเดี๋ยวตรงนี้พอมามันจะเป็น ที่เก็บ มันจะเป็นกล่องแล้วกันนะครับ มันจะเป็นกล่องเก็บของ แล้วก็มีโต๊ะคราฟ หนึ่งอันวางไว้โอเค มาปิดก่อน ไม่ไม่เอากว้างมาก โอเค ก็กดไปเรื่อยๆครับจนกว่าอี อีเตอร์จะแตกอีเตอร์คืออะไรก็ pickaxe นั่นแหละเออจบ กว่าอีเตอร์จะพังมันก็พังแล้วล่ะแต่มันยังไม่แตก ไม่ได้สิเออพูดผิด จนกว่าอีเตอร์จะพังแล้วแหละ พังก็คือแตกพ่อออกเลย รู้สึกว่าไม่ค่อยเก่งภาษาไทยนะครับ ตอนเช้าแล้วเหรอทำไมมีแสงถุย แสงอาทิตย์สอดส่อง ตอนเช้าแล้วโอเคก็จะเช้าแล้วก็จะได้ ปิดคลิปกันสักทีสักทีเออ ไม่ โอเค อัพ โอเค ขุดต่อครับ ไม่ค่อยต้องกลัวอะไร เราจะไปทิศตะวันตกถุย คำคำนี้เป็นคำพูดของรายการอะไรและเขาพูดตอนแคสเกมอะไรคอมเมนต์บอกผมด้วย นะโอเคตั้งโจทย์ก่อนโอเคคลิปทุกคลิปผมจะตั้งโจทย์คำถามผมก็ตอบไม่ได้ โอเคคำว่าเราจะไปทิศตะวันออกหรือว่าเราจะไปทิศตะวันตกอันนี้ผมก็จำไม่ได้ เป็นคำของรายการอะไรแล้วเขาพูดในตอนที่เขาแคสเกมอะไรบอกผมด้วยนะครับ โอเค ไม่บอกบอก ถุยถุยถุย อย่ามาระเบิดบ้านตู้ วางระเบิดตรงนี้ ก็ถ้าใครตอบถูกก็คุณสามารถคอมเมนต์ได้ว่าจะให้ผมอัดคลิปอะไรก็ ตอนนี้คือคอมผมสามสิบสองบิตอยู่นะ ก็หาเกมที่มันเออ เล่นได้ในสามสิบสองบิตแล้วกัน ไปพังบ้านตู เออจบบ้านสถานที่สวยๆในการสร้างบ้านนบ จบ ไม่ต้องอยู่แล้ว ไปเอาเนื้อเน่าไป เนื้อเน่านี่ถ้าจำเป็นก็ถ้าหิวมากๆก็ เนื้อเน่าเนี่ยตอนนี้อะ ในไมน์คราฟธรรมดานะครับเวลากินมันจะติดเออหิวเร็วอ่ะก็ถ้ากินแล้วก็ไม่แนะนำให้วิ่งนั้นนะครับธรรมดา เอ พี ซี อ่ะ แต่ท่านที่เนี่ยมันไม่มีหลอดความหิวมันก็จะเป็นการติดยาพิษ แทนติดพิษอ่ะเออ ก็คือแบบมันจะลดหัวใจไปเรื่อยจนกว่ามันจะเหลืออยู่ หนึ่งหนึ่งเลือดมันจะลดเลือดไปเรื่อยจนกว่าจะเหลืออยู่หนึ่งเลือดครับ ก็คือครึ่งหัวใจนั่นเองถ้าใครไม่รู้ว่าหนึ่งเลือดมัน จำนวนที่เท่าไหร่ โอเค ระเบิด ระเบิด บอกให้ระเบิดไป จะเจอระเบิดไหม แกเป็นเออ ระเบิดทางธรรมชาติที่ ทั้งสร้างผลดีก็สร้างผลเสียกับเรา โอเคเดี๋ยวปิดท้ายด้วยการเออสอนวิธีการกำจัด creeper อย่างถูกวิธี แรกเลยไล่มันจากบ้านเรา บ้านตูเว้ยบ้านตู มันผมต้องสร้างสัญลักษณ์ในการสร้างบ้านเอาไว้ดูการเจาะดู ให้มันระเบิด ตุ่มโอ้เราไม่ทัน ไม่เป็นไร เราจะมาสร้าง จุดที่จะบอกว่าบ้านเราอยู่ไหนกันโอ๊ย มาเราอยู่ตรงนี้เราก็จะมาสร้างกันสามสี่ ห้า โอ้ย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 เอา เฮ้ยนี่คือแบบเดตใหม่ คือเราต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมฮะ โอเคนี่ นี่นี่นี่ โอเค เออ เออในเกมเราจะลองเออทำไมโอเค เติมหินอีกหน่อยมันจะได้ดูสวยงาม สวยงามบ้านคุณ โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้ครับ รายการ เอ เค ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ถ้าใครชอบมากๆอย่าลืมกด sub นะครับ งั้นผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเคคำที่ผมบอกท้ายนี่เป็น เออ รายการที่ใครพูด เออ เขารายการอะไร และ เขาพูดกี่ และเขาพูดตอนเขา cast เกมอะไร อันนี้ไม่ยากครับ อาจจะบอก cast ทุกเกมก็ได้ อันนี้ผมว่าง่ายมากครับ คือบางครั้งผมอาจจะหลุดปากคำพูดของนัก cast เกมคนอื่นน่ะ ก็คือตอนนั้นผมตั้งใจหลุดปากนะครับ เพราะผมจะถามคุณไงครับว่า ผมอะพูดเป็นคำพูดของใคร และตอนที่และตอนนั้นเขา cast เกมอะไร โอเค งั้นผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน ปีหน้าชาติหน้า บ๊ายบาย